สวัสดีพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Today นะครับพระคำวันนี้นะฮะผมมีรายการหลายรายการพี่น้องครับที่ทำอยู่ในปี 2020 นี้ชัดๆก็จะมีนะฮะรายการ Bible Today ก็สั้นๆพี่น้องครับอาจจะยาวประมาณ 5-10 นาทีแล้วก็ Bible on the Way ก็เป็นรายการที่ถ่ายทำบนรถพี่น้องครับเวลาเดินทางไปเทศนาหรือไปที่ใดก็แล้วแต่ก็มักจะถ่ายทำรายการด้วยนะครับแล้วจะมี Bible Room Bible Room ก็เป็นรายการที่จะนำคำเทศนาพี่น้องครับที่ผมไปเทศในที่ต่างๆพี่น้องครับมาสรุปอีกครั้งหนึ่งเป็นรายการ Bible Room นะครับส่วนรายการ Bible Time พี่น้องครับก็เป็นรายการที่นำ นะฮะสิ่งที่ผมโพสต์ทุกวันพี่น้องครับทั้งคำอธิษฐานประจำวันกับข้อคิดหนุนใจมาจัดเป็นรายการ Bible Time ซึ่งพี่น้องหลายท่านก็ติดตามอยู่แล้วนะครับก็ทุกรายการส่วนใหญ่จะอัปโหลดไว้ในนะ YouTube นะครับใน Channel ของ HolyZoneTV นะครับหรือบางครั้งก็นำมาถ่ายทอดสดผ่าน Facebook นะครับก็เชื่อว่าทุกรายการจะเป็นประโยชน์เป็นพระพรทั้งผู้เชื่อใหม่และพี่น้องหลายคนที่เป็นคริสเตียนมานานแล้วนะครับพี่น้องครับเรายังคงอยู่ในพระธรรมสดุดี119นะครับความดีเลิศพระธรรมพระเจ้าซึ่งมีทั้งหมด176ข้อผมนำพี่น้องมาถึงข้อที่129 130พี่น้องครับอีกไม่กี่ข้อจะจบเพราะมีทั้งหมด176ข้อนะครับพี่น้องครับมาดูด้วยกันข้อแรกนะครับ129นะพี่น้องบรรดาพระโอวาทของพระองค์ประหลาดนัก เพราะฉะนั้นจิตใจของข้าพระองค์จึงรักษาไว้แม่พี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับเขาประหลาดนักสำหรับผมนะครับเพราะว่าพระคำพระเจ้ากอบด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิเดชพระคำพระเจ้าเป็นทั้งอาวุธฝ่ายจิตวิญญาณเป็นพระแสงของพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าด้วยและพระคำพระเจ้าเป็นอะไรครับ เป็นแหล่งแห่งสติปัญญาเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์พระคำพระเจ้าเป็นอะไรครับเป็นอะไรฮะเป็นอาวุธที่เราสามารถต่อสู้กับมารซาตานวิญญาณชั่วต่างๆวันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับที่เราจะไม่ห่างเหินมาจากพระคำพระเจ้าแต่เราจะสะสมพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในใจของเราเลยทำให้นึกถึงพระธรรมสดุดี119เหมือนกันแต่ข้อที่11เราผ่านไปแล้วนะครับข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปกับพระองค์ขอบคุณพระเจ้าวันนี้หวังใจว่าพี่น้องทุกคนจะใช้เวลาอยู่กับพระคำพระเจ้าอ่านทุกวันใคร่ครวญนำมาภาวนาเป็นสิ่งที่ดีสุดพี่น้องครับและตรงกับที่พระเจ้าต้องการให้เป็นอีกด้วยอย่าให้หนังสือนะธรรมบัญญัตินี้ห่างเหินมาจากปากของเจ้าแต่จงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนผมเองก็ทั้งกลางวันและกลางคืนนะอยู่กับพระคำพระเจ้าและดึงสิ่งที่ได้รับจากพระวจนะพระเจ้าการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นำมาชี้แจงนำมาหนุนใจนะทั้งสอนทั้งว่ากล่าวและตักเตือนครบทุกรูปแบบเลยทีเดียวนะครับขอบคุณพระเจ้ามาดูข้อที่130ด้วยกันพี่น้องครับ การคลี่คลายพระวจนะของพระองค์ให้ความสว่างทั้งให้ความเข้าใจแก่คนรู้น้อยของพระเจ้า ผู้ที่จะคลี่คลายผู้ที่จะขยายความคิดก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนี้พี่น้องครับทุกครั้งที่มีโอกาสได้อ่านและศึกษาถึงพระคำพระเจ้าเราต้องอธิษฐานขอการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่าพยายามคิดเองเออเองสรุปเองเป็นอันขาดพี่น้องครับอย่าตีความหมายในพระคำพระเจ้าด้วยความคิดของตัวเองไม่ได้นะครับพระเจ้าไม่ต้องการความคิดของเราที่จะไปตีความหมายคำสอนพระองค์แต่พระเจ้าจะประทานความคิดของพระองค์เองให้กับเราทั้งหลายโดยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ถูกส่งมาให้ลงมาสถิตอยู่กับเราพระองค์นั่นแหละครับจะทำหน้าที่ที่สำคัญนี้เพราะฉะนั้นเราต้องให้เกียรติพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่าดับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกครั้งที่อ่านศึกษาพระคำพระเจ้าหรือแม้ทุกครั้งที่ฟังคำเทศนาฟังคำสอนเราต้องอธิษฐานขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าที่เราเองจะเข้าใจอย่างถูกต้องชัดเจนเพื่อเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตในแต่ละวันในแต่ละสถานการณ์ไม่ว่าจะในครอบครัวในที่ทำงานหรือที่อื่นๆพี่น้องครับให้พระคำพระเจ้านำหน้าเราเสมอเป็นเหมือนกับโคมส่องนำทางพระคัมภีร์บอกแล้วครับให้ความสว่างเห็นไหมพี่น้องเล็งถึงสติปัญญาเราเป็นลูกแห่งความสว่างพี่น้องครับเราต้องมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเล่ห์กลของบาปที่มาจากอำนาจแห่งความมืดเต็มไปหมดพี่น้องครับทุกวันนี้เราต้องส่องความสว่างเราต้องใช้สติปัญญาที่มาจากพระเจ้าในการเป็นชีวิตเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าทั้งให้ความเข้าใจแก่คนรู้น้อยขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับผมเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆเข้าไปในสวนในไร่ไปเจอพี่น้องหลายคนพี่น้องเป็นชาวบ้านพี่น้องครับแต่เขาเองก็ให้ความสนใจในพระคำพระเจ้าจนบางทีไปฟังคุณตาคุณยายคุณพี่คุณป้าบางคนเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ที่มีกับพระคำพระเจ้าแล้วฟังแล้วชื่นใจเห็นไหมพี่น้องก็ทำให้คนที่รู้น้อยมีปัญญาพี่น้องครับนั้นไม่เพียงพอเท่านั้นยังทำให้เกิดการฟื้นฟูจิตวิญญาณอีกด้วยพระคำพระเจ้ารอบคอบและฟื้นฟูจิตวิญญาณหวังใจพี่น้องครับทุกตอนทุกคำทุกประโยชน์ที่ผมพูดถึงพระคำพระเจ้าจะนำการฟื้นฟูจิตวิญญาณให้กับพี่น้องด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับพี่น้องครับเมื่อเราอ่านแล้วใคร่ครวญแล้วนะพี่น้องครับศึกษาแล้วแล้วก็ดึงใจความสำคัญจากพระคำพระเจ้าออกมาเป็นคำอธิษฐานนะครับดูด้วยกันนะพี่น้องครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดบรรดาพระโอวาทของพระองค์นั้นประหลาดนักกอบด้วยสติปัญญาฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้าขอให้ข้าพระองค์หลายทุกคนหมั่นในการสะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์หลายเพื่อข้าพระองค์หลายจะไม่ทำบาปกับพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอการคลี่คลายพระคำพระเจ้าให้ เกิดเป็นความสว่างเกิดเป็นสติปัญญาขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยและเจิมข้าพระองค์หลายทุกวันข้าแต่พระเจ้าให้คนรู้น้อยทุกคนแสวงหาถึงความจริงจากพระคำพระองค์เพื่อสามารถดำเนินชีวิตให้เป็นที่โปรดปรานเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระบิดาเจ้าข้าพระองค์หลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องเห็นไหมพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าฝึกพี่น้องครับในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ลูกๆอ่านคนละข้อคนละข้อคนละข้อแล้วก็ให้ทุกคนใคร่ครวญสักระยะหนึ่งจากนั้นก็ให้แต่ละคนนั้นแบ่งปันแบ่งปันไม่พอทุกคนก็ลองอธิษฐาน ตามหัวข้อพระคัมภีร์นั้นๆพี่น้องครับผมเชื่อว่าการฝึกแบบนี้ก็จะทำให้ทุกคนในครอบครัวนั้นเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าและเข้าใจพระคัมภีร์มากขึ้นนี่แหละครับสิ่งที่พระเจ้าต้องการเป็นไปได้พี่น้องครับอย่าให้เกิดขึ้นทุกบ้านให้กลายเป็นคริสตจักรในบ้านจริงๆแล้วคุณพ่อจะต้องเป็นผู้นำในเรื่องนี้นะในยุคพระคัมภีร์นะครับคุณพ่อจะเป็นปุโรหิตของบ้านนั้นนะพี่น้องครับคอยสอนคอยแนะนำลูกๆโดยยิ่งบุตรหัวปีนะครับต้องรับช่วงต่อจากพ่อก็ต้องศึกษามากกว่าคนอื่นเช่นเดียวกันวันนี้เราทั้งหลายเป็นลูกของพระเจ้าเราต้องศึกษาและทำความเข้าใจเพื่อเราสามารถที่สอนและแบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านี้สิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นพระพรให้กับคนอีกมากมายที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องราวของพระเจ้าเอาละครับพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Today ได้ใหม่ในตอนต่อไปครับพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องสวัสดีครับ